เห็ดนางรม ป๊าด ใหญ่ขึ้น เกิด อันที่เกิดในสวนเนาะ มาเก็บเห็ดนางรมกันจ้า ที่เกิด เพิ่นเกิดขึ้นมาในสวน เบิ่งดูพุ่นน่ะ งามคัก เบิ่ง สิเอาไปแกง เนี่ย อู้ เบิ่งเด้อ เอ้า โอ้โห โอ้โห อาด อันนี้ งามคักพี่น้อง อู้ อันนี้ยังว่าเนี่ย ขาดอยู่ ว้าว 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 สองดอก เต็มกะละมังเลยจ้ะ หนาตึ๊บ มาขึ้นในสวน <laughs> ประมาณสองอันนี้ ประมาณ 2 กิโลเนาะพี่น้อง เบิ่งดูพุ่นน่ะ